But that safety came had <laughs> a <hefty> price. <laughs> the <Dragon balls> <laughs> <they> <laughs> only hope of bringing back those who had lost their lives, <laughs> were gone. Thanks to what Vegeta said, however, Gohan and the others learned of more Dragon Balls on <laughs> <to> Kami's <laughs> world, Planet Namek. After they had found Kami's old spaceship, Gohan and the others made preparations. <laughs> จีจีรูคงอ,อกแตกแน่ๆโกหังจะไปนอกโลกแล้วนะของดการสปอยข้าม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 ได้ไหมเดี๋ยวมันสปอยนะเราไม่อยากดู้เนี่ยเรื่องก่อนนะทางนั้นที่ก็รู้อยู่แล้วนะั่นเองนะโอเคมีเสียงโทรศัพท์มาสวัสดีครับ <Hello? S 1> สวัสดีครับ oh, คุณบูม่า กูห้างหรออืมดีเลยนั่นแหละที่ฉันอยากจะคุยด้วยนะยานอวกาศของเราเนะ่ยยานอวกาศหรอคุณจะพูดกับผมเรื่องยานอวกาศนี่นะใช่ถ้าเรามีเวลานั้นเราก็มาเจอกันที่แคปซูลคาเบอเรชันนะที่เมืองเวสต์ซิตี้นั่นเองก็เดี๋ยวผมไปนะโอเคกูหังก็จะไปเวสซิตี้นั่นเอง นี่แหละที่ฉันจะเจอนายอะไรครับเราลังจะไปดาวนั้นใช่ไหมยลอแล้วก็กำลังเตรียมยานอวกาศอยู่ก็มีบางส่วนที่ยังต้องการอยู่มัคก็ยังพักรักษาตัวอยู่เนาะนายนี่ไหนร่ต้องทำงานให้ฉันทำรายบูมาไม่ผมจัดการเอง นี่ยแหละโอเคเราจะต้องไปตามหาของมานี่ฮะคุณบ,บูมาผมมาแล้วอืม <c oughs> เร็วจริงๆทุกอย่างโอเคไหมครับ <c oughs> ส่งทุกอย่างให้บูมาก็ แน่นอนเลยดีมาก,มากเราจะพร้อมเดินทางแล้วคือบูมาเนี่ยก็อยากจะชุบชีวิตให้กับยำชาอยู่แล้วนะ,ะเราได้คอมมูนิตี้ในการอัพสิ่งต่างๆเยอะเลยคราวนี้มา นี่คือยานอวกาศที่เราจะไปดาวนาม็กมันมาจากไหนเนี่ยยานอวกาศพร้อมออกเดินทางแล้วกูฮังพร้อมไปหรือยังเราจะไม่กลับโลกมานานเลยนะก็เตรียมของให้พร้อมนะโอเคได้ครับพร้อมหรือยังล่ะโอเคฮะโอเค I'll just perform a few final checks and make my way over to Kame House You go ahead and meet up with Grillin and the <า> others นนะได้ครับได้กับ20,000 EXP เลเวลอัพเลยหลายเลเวลด้วยแหละเนี่ยน่าจะพร้อมไปบูก,กับพวกนี้แล้วแต่พวกนี้ก็น่าจะเลเวลสูงมากพวกชาวดาวนาเม็กนะแล้วก็พวกนั้นนะ การเตรียมตัวในการเดินทางที่จะไปดาวนาเม็พร้อมแล้วทุกคนก็พร้อมที่จะเดินทางก็ห่างในตัดผมแล้เหรอแม่แม่ช่วยตัดผมให้แล้วก็เราได้เจอเอเลียนนะเขาต้องไปหานักบอลให้เจอได้เลยบายครับคุณปู บายครับคุณแม่แล้วก็บายครับคุณท่านพระเจ้าเต่าส่งข้อความให้แม่ด้วยนะเราพร้อมจะเดินทางกันแล้วไปคือแม่เป็นห่วงกลัวหามากนะแต่ว่าทำไมถึงยอมมาเนี่ยขณะเดียวกันน่มบูมากก็มาจากกลัง มาดาวนาเม็กนั้นเบจิต้าก็รักษาตัวเรียบร้อยแล้วก็อยู่กับกับอายุกับฟรีเซอร์นะฟรีเซอร์ก็เป็นดาวเป็นคนที่ค่อนข้างโหดร้ายแล้วก็กำลังตามหาดรัมบอลอยู่เหมือนกันเพื่อที่จะกลายเป็นคนที่เป็นอมตะนั่นเองท่านก็ไปดาวนามิกเหมือนกันแล้วก็ที่จะ จัดการฟรีเซอร์นั่นเองถ้าฟรีเซอร์เป็นอมาตาะแล้วก็จักรยานต้องตายนแน่แน่ดรก้นบอลต้องเป็นของฉันอือมจักรยานพังสลายแน่แน่ถ้าฟรีเซอร์เป็นอมาตะเนี่ยคิดภาพถ้าแบบตัวละครในดราก้อนบอลเป็นอมาตะจะเป็นยังไงะข่ายัางไม่ตาย 3 4สี่วันหลังจากที่บร์มาจากโลกมานะานากน็ถึงดาวนาเมกจนได้นั่นเองดาวสีเขียวดวงนี้มาถึงแล้วเรามาถึงดาวนาเมกจนได้แล้ว ที่นี่เหมือนที่ที่สุดพิกโลสุดสอนผมด้วยเราต้องหาดักันบอลเฮ้ยหาเจอได้ด้วยนี่แหละดักันบอลดีใจมากเราเจอจนได้กรีนคุณรู้สึกถึงพลัง ที่แข็งแกร่งนั่นไหมทัาน,นดิโอ้คลังแข็งแกร่งมากมันเป็นพลังชั่วร้ายด้วยนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไ,ไม่มีอะไรต้องกลัวหรอกเรามีเราตรวจสอบได้ว่ามีดากอนบอลอยู่สี่ลูก <c oughs> อยู่ใกล้กัน ด n นัเอกก็ไม่กลัวล็อกเขาชาวดาวนมเกนะแต่ว่าพิกโลก็ดานาเมกนะชาวดาเมเกเหมือนกันนะอร่อนะโอเบจิตาเว้ยเหมือนเราเคยเจอแบบนั้นเหมือนกันนั่นมันยานอวกาศของเขาเซายาเนี่ยรูแล้วเบจิต้าไง กหกดพลังไว้นะได้ครับเบจิต้าเหมือนเข้าเลยล่ะมาแล้วฉันไม่ให้แกได้สัมผัสลูกดันบอลนั่นหรอก บูมาบอกคนอื่นว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเธอก็ต้องกลับดาวโลกไปซะกูฮันโอเคไหมได้ครับออเ,เอาละฉันจะพาโกคูมาด้วยฉันน่าจะกลับมาอีกสักสองเดือน สองเดือนอะสองเดือนเลยเหรอโอ้โหอ,อ,อ,อะไรเน,นี่ยอีกอ่การงั้นเหรอมามาได้ไงเนี่ยฉัน <c oughs> ก็อยากรู้เหมือนกันเนี่ยมีหลายคนมาตามหาดรากันบอล <c oughs> คือทุกคนก็ได้ได้ข่าวได้มีความน,นั้นเนาะได้รู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราเจอแล้วท่านฟรีเซอร์ดีมากเดี๋ยแค่สาลูกเท่านั้น Take care not to lose t h Dodoria. It seems Vegeta is looking for the Dragon Balls as well. กป้องดีๆนะเหมือนว่าเบจิต้าก็ตามหาเหมือนกัน p a o e Lord Frieza. Kui has just intercepted Vegeta. Has he? ฉันเร็วกว่านะเมื e อ d นสองพลังที่โหดมากก็หายไปแล้วฉันคั่นข้างกังวลเกี่ยวกับนายเบต้ามากกว่า I didn't think him foolish enough to turn against you he, was he was to steal the Dragon Balls for himself. we should be on his way to dispose of Vegeta. Should be interesting, those two have long hated each other. They are roughly equal in power, I believe. So I assume it'll take a fair bit of time. <laughs> ไอ้นี่ก็จะมาจัดการเบจิต้านะครูดครูดเนาะบูมากลับไปแล้วบูมาก่อนที่เธอจะเป็นอันตรายเร็วๆ <c oughs> บอกให้งอกุนรู้ด้วยนะอเ,เอาละฉันจะกลับเริ Q ่มเป็นละฉันจะกลับมากับงอกุนนะ <c oughs> กรีดินหมายมีคนมาชาวชายาเหรอไม่ไม่ใช่เบจิต้าพลังอ่อนกว่าอาจจะเป็นชาวดาวนามเอกอะไรกันเนี่ยนั่นไม่ใช่ชาวดาวนามเมกแกไม่เหมือนชาวดาวนามเมกพวกแกเป็นใคร ตัวพลังตัวพลังพลังน้อยมากพวกขยะเอ้ยพวกแกเป็นนักท่องเที่ยวนั่นหรอเราจัดการพวกนี้แล้วก็จะยึดยานอวก,กาศนั้นมาได้จัดไปเฮ้ยเ <c oughs> อ้าพังยานอวก,กาศแล้วเรียบร้อย บูมากกำไม่ได้แล้วเนี่ยมาผิดที่ผิดเวลานะกวางจัดการพวกนี้เลยมันสู้อะไรในไ,ไม่ได้หรอกมานาต้องสู้แล้วเป็นลูกน้องของฟรีเซอร์นะอูห้หเลือด17เหมือนกันแค่บอกว่าเราระจบเหรอ บอกว่าเราไปจอดล้อบอกว่าเราไปจอดล้อจุดได้แล้วนี่นี่ตายตายตา แปลกแปลกแปลกปล่อยพลังเต็มที่ขนาดนี้ตรวจไม่ได้ก็แปลกแล้วเดี๋ยวลูกบอลเข้าไปเรียบร้อยโอ้แรงโอ้เรียบร้อยฮะน่าจะแน่กว่าน,นี้เลเวลอัพด้วยอ่ะครียลินก็เลเวลสิบสามนะกรีลินเลเวลน้อยอยู่นะแต่ว่าก็สู้ได้ดี ดยอกไม่ดีเลยล่ะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยเป็นไปได้ด้วยไม่ดีเลยโวยานโดนทางนะออฟฟิเซอร์มันมีสองพลังที่ค่อนข้ามดีเลยนะพลังเยอะมากพลังมันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็หายไปอย่างรวดเร็วเหมือนกันค่อนข้างแปลกเลยนะ อาจจะเป็นเจ้าเบจิตานะพลังสูงถึงหนึ่งพันห้าร้อยเลยนะขนาดอเลยหรอเป็นประยากนะที่จัดการมาเลไอ้สองคนนั้นน่ะให้เจ้าคุยจัดการเบจิตาไปซะ อย่าบอกนะเราจะได้เล่นเป็นเบจิต้าแล้ว <c oughs> ได้ยินไหมเจ้าเบจิต้าเป็นคำสั่งจาก <c oughs> ท่านฟรีเซอร์ให้จัดการแกย <c oughs> อย่าให้อย่า <c oughs> ให้ทำให้ฉันหัวเราะกันหน่อยเลยแกน่าจะชนะฉันได้แกตาบอดหรือไงเจ้าเบจิต้า อยู่สเกาเตอร์แกหน่อยแกเห็นทวางฉันแล้วนี่มาเหมือนจะได้เล่นเป็นเบจิต้าครั้งแรกจริงหรือไม่โอเคยังไงนั่นมันยานของฟรีเซอร์ นี่มันวันที่มันเป็นโอกาสดีของฉันฉันจะจัดการเจฟฟรีเซอร์ยานของเจฟฟรีเซอร์ไปด้วยเลยเ <_ c oughs> ฮ้ยโอ้โหควบคุมเบจิต้าครั้งแรกเลเวลยี่สิบสามเลยนะเลไรยังไงต่อเราต้องทำไมต่อจัดการเจฟฟรีอ่ <_ c oughs> าเจอลูกน้องของดึกโอ้เจอลูกน้องของฟรีเซอร์นะอัดทีเดียวเลยเมืเ่อกี้ จัดการดาวจัดการยานอวกาศของฟรีเซอร์เลยจบจบจบฮะนี่แหละดีที่สุดละไปะจัดการไอ้ครุยชื่อว่าครุยนะรออยู่ข้างบนใช่มา แกตายแน่มาหาฉันแบบนี้นะแกบ้าไปแล้วเลจิต้าแกไม่มีโอกาสที่จะชนะฉันได้ด้วยพลังแค่นี้แน่นอนอย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะมาฉันมีพลังใหม่ จากการที่ไปโลกมาแล้วอะไรล่ะในการวิ่งนี้อะไรลก็การควบคุมพลังชั้นยังไงล่ะปล่อยเต็มที่มากชื่อ2ซาท0เชนสองหมื่นสองพันเันเหรอสกาเตอร์พังฮะดอกนี้จากพลังสกาเตอร์พังเลยน่าจะเป็น พลังของเบจิตา้านั้นขึ้นไปสูงถึง22,000 22,000งั้นละจกกเจ้าสเกาตเตอร์พังแน่แนดิฉันจัดก,การเองตรวจสอบเป็นไปไม่ได้สเกาเตอร์วัดได้ถึง24,000ไม่จริงนะจริงหรอเนี่ย คลังของมันสูงกว่าเราอีกเลรอเนี่ยอือ <c oughs> เอาแล้วเต็มที่ตายเจ้าเบจิต้าโอ้ยเอาแล้วปล่อยโช์พลังมาก <c oughs> <c oughs> ปล่อยพลังรัวๆปล่อยพลังรัวๆนั้นเจอโหแรงนี่อย่อย่นี้โหแรง การลิกกันลบก่อนลบก่อนลกรโลก่อน,อนย่าให้โดนลบลบลบโหมันปล่อยรัวๆเลยเว้ยยังไม่ชินกับการเล่นเบติตา้า ล็อกก่อนอ่าเต็มตเต็ม,ตเ,ตมเรายังไม่มีแบบคอมโบรัวๆเลยมีแต่โดนเองโดนอนไรทหารจังหวัดเท่ๆสวยๆโอ้โหห,ห,ห,หบลบก,ก่อนจะค่อยเข้าไปใ,ใกล้มา

ไม่หย่ไม่ย่ดอกนี้เรียบร้อยฮะเบยต้าโหดมากฮึเลยอัพแล้วล่ะขนาดนี้ไม่อัพหรอโอเคเข้าในเรื่องต่อโหโคตรมันไม่ยิเบจตาเคยแพ้แล้วเนาะอืมฮะเรียบร้อยขยะ ผู้ขยะเบต้าพลังสูงถึงสองหมนสี่พัจริงๆด้วยไม่เชื่อเลยมันจัดการเจ้คุยแล้วฉันไม่แปลกใจหรอกเจ้าเบต้ามันค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงไอ้ปานั่นละความ อ่อนองมาหรอกเมื่อเทียบกับฉันท่านพิเซอร์ครับทางนั้น s <S สัมผัสได้ถึงพลังของชาวดาเมก็กแล้วก็ถึงสัมผัสได้ถึงเอ่อดากนบอลลูกที่ห้าโอเคได้เบจิต้ามา oh. เรียนเบจิต้านะต้องมาใส่แล้วล่ะฉันไม่เคยพูดเลยว่า มันทางแล้วเรากลับโลกได้ยากแล้วไม่ได้แล้วบูมาออกจากที่นี่กันเถอะเราต้องหาที่ที่ซ่อนตัวนะบางทีก็อาจจะเป็นจะเป็นถ้ำนะชาวดาวนเมกน่าจะช่วยเราซ่อมมันได้นะ ฉันหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ <c oughs> มองโลกในแง่ดีสุด you cannot fly or เราไม่สามารถใช้พลังได้หรือว่าปล่อยพลังได้นะคือกดพลังไว้อยู่นั่นเองนะวิ่งได้ไหมล่ะเออวิ่งได้อยู่เป็นคนธรรมดาอีกครั้งไม่ไม่ต้องบิน เราต้องอยู่ที่แบบนี้นานแค่ไหนเนี่ยคุณสะพสถึงพลังตรงนั้นได้ไหมใช่สัมผัสได้ไม่เหมือนเมื่อกี้เลยน,นี่อาจจะเป็นชาวดาวนาเม็กจริงๆซ่อนตัว พลังแปลกๆลอยมาตรงนั้นบูมามาซ่อนสิเดี๋ยวพวกนั้นก็จะฆ่าเราหรอกนะมาหรือ,อยังหูยังยังเยอะคูหูนับได้ถึงเมื่อกี้เจ็ดหรือแปดเจ็ดหรือแปดพวกมันไปแล้ว น่นเป็นใครกันกว้างหอบเลยปู่แม่เช็คดะกันบอลหน่อยเมื่อกี้ดะกันบอลสี่อันอยู่ที่เดียวใช่ไหมอาจจะเป็นพวกนั้นก็ได้ใช่ดะกันบอลสี่ลูกอยู่กับพวกนั้นนั่นแหละเะเชชีคิดเลย้ว Go on. Go on. รู้สึกได้ไหมนั่นแหละพลังบ้ามากเจ้าตัวเล็กนั่นน่ะอาจจะพลังเยอะกว่าเบจิต้าก็ได้นะพลังเยอะกว่าเบจิต้าเหรอนั่นแหละเราจะเอาดักน้บอลมาจากพวกนั้นยังไงเนี่ยเอาแล้ว โอเคนะโหเดือดมากแถวนี้ Onceshi of situation on from informed Goku learned Nam the he Bulma ครับค้าวเต่าก็รู้เรื่องราวเกี่ยวกับดาวน้มิกนะส่วนโกค u ก็อยากจะมาแล้วก็ให้พ่อของบูลมากกเปคนะทั้ง And gave it enough power to reach Planet Namek in just six days. After bringing needed. himself back up to fighting condition with some sensu beans, Goku left for Planet Namek. Alright, Goku. I better get training with this gravity machine แล้ว right away. After all, I've only got about six days to get stronger than Vegeta. Goku and Mangu หวันเท่านั uh> ้นกำลังจะไปหาดากอนบอลอีก uh> ลูกหนึ่งแล้วบ้าเนี่ยที่เราคิดว่าเป็นชาวดาวนาเมกมาร์กิงไงโอเคไปดูกันเถอะเดี๋ยวนะ